หนูขออโหสิกรรมในสิ่งที่เคยทำ รวมถึงที่คุณแม่ได้กระทำต่อพระคุณพ่อด้วยนะคะ
ที่พ่อตั้งใจจะบวช เพราะพ่ออยากจะอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณแม่ของหนู และอโหสิกรรมต่อทุกๆคน ถ้าพ่อยึดมั่นในสัจจะ ไม่ทำร้ายจิตใจของคุณแม่ และไม่ทำร้ายผู้หญิงทุกคน เรื่องร้ายๆแบบนี้ มันก็คงจะไม่เกิด
ไม่มีใครบรรลุธรรมได้ในวันเดียวค่ะ เราทุกคนต่างยังต้องฝึกฝน เพื่อไม่ให้พ่ายต่อกิเลสใดๆทั้งปวง
ฉันคงต้องศึกษาพระธรรมอีกนาน กล้า ฉันฝากหนูยิ้มด้วยนะ
ครับ พี่ไม่มีคำสาบาน ไม่มีคำสัญญา แต่หนูยิ้มรู้ใช่ไหม ที่ผ่านมาที่พี่ไม่เคยมีใคร เพราะพี่รักหนูยิ้มเพียงคนเดียว
คุณหญิง มารับเอาบุญไปนะ ฉันตั้งใจบวช ขัดเกลาตัวเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณหญิง ดอกระยะแก้ว วันใดบุญบารมีสัมพันธ์กันอีก เราคงจะได้พบกันอีกนะคุณหญิง
การยึดมั่น ถือมั่น ตัวกู ของกู คือเหตุแห่งทุกข์ ไม่อยากทุกข์ ปล่อยวาง
จะตามจองเวรไม่ให้เธอลืม ช่อง Ch7HD ทีวีเพื่อคุณ